บัญชีเงินฝากแบบจัดเต็มนะครับยิ้มรับดอกเบี้ยสูงสุดถึง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับบัญชีเงินฝากแบบจัดเต็มนะครับให้ดอกเบี้ยสูงจะฝากหรือถอนก็ไม่ต้องรอเงินครบนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยนะครับมันจะเป็นเรทด้วยกันนะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ บัญชีเงินฝากที่ให้ดอกเบี้ยสูงจากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสำหรับลูกค้าบริหารเงินนะครับได้จัดการเงินอย่างเหมาะสมนะครับหรือนะครับฝากไว้เพื่อรอการตัดสินใจหรือการลงทุนอื่นๆนะครับโดย ดอกเบี้ยนี้นะครับบัญชีเงินฝากนี้จ่ายดอกเบี้ยทุกวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนและ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับทุกๆหกเดือน เริ่มต้นง่ายๆเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียงห้าร้อยบาทนะครับจำกัดหนึ่งรายนะครับเปิดบัญชีได้หนึ่งบัญชีเท่านั้น เฉพาะลูกค้าบุคคลธรรมดาที่มีถิ่นที่อยู่ ในประเทศไทยไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมหรือคณะบุคคลได้ อัตราดอกเบี้ยนะครับและธรรมเนียมนะครับเงื่อนไขต่างๆเหมือนกับเงินฝากทั่วๆไปเลยแล้วก็คุ้มครองนะครับ คุ้มครองเงินฝากตามกรมสรรพากรด้วยนะครับ โดยดอกเบี้ยแบบจัดเต็มนะครับมาดูเรทกัน ฝาก หนึ่งแสน บาทแรกนะครับให้อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งแสน นะครับ หนึ่งแสน ถึง สามล้านบาทนะครับให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเกินจาก สามล้านบาทให้อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแบบ เลทเลทไปนะครับเป็นเลทไปนะแสนแบบแสนบาทแรกนะครับ ศูนย์จุดสองห้า เปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนถึงสามแสนบาทต่อมานะครับ หนึ่งแสนหนึ่งถึงสามล้านบาทต่อมาได้ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนเกินจากสามล้านขึ้นไปได้ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนเงินฝากของลูกค้านะครับมีค่าระหว่าง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งจุดสองหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างนะครับลูกค้าเงินฝาก สี่ล้านบาท นะครับก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับตามหลักเกณฑ์ แล้วก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์เรื่องภาษีดอกเบี้ยเงินฝากให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรก็คือ ถ้าดอกเบี้ยได้เกินนะครับ สองหมื่น บาทต่อปีนะครับ ก็จะหักภาษีณที่จ่ายนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ไม่ถึงก็ไม่หักนะครับ เงื่อนไขหลักของบัญชีนี้นะครับต้องเปิดบัญชีในนามบุคคลเดียวเท่านั้นนะไม่มีนิติบุคคล แล้วก็ไม่สามารถนำบัญชีเงินฝากจัดเต็มไปใช้กับบริการบัตรเงินด่วนหรือบัตรอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นประเภทใดและไม่สามารถนำไปใช้บริการหักบัญชีอัตโนมัติได้นะครับ กรณีบัญชีแบบไม่มีสมุดคู่ฝากหรือ e-passbook นะครับลูกค้าจะต้องมีอีเมล address ในการนะครับในการส่งข้อมูลนะต่างๆเวลาเราถอนเราหักเราโอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งต้องเตรียมมาณวันที่เปิดบัญชีด้วยนะเพื่อรับอีเมลแจ้งเตือนหรือ e-statement ต่างๆนะครับ แล้วก็ลูกค้าจะได้รับเอกสารใบรับรองกรณีเปิดบัญชีมอบให้ลูกค้าแทนสมุดเงินฝากหนึ่งใบหนึ่งแผ่นนะครับจำกัดการเปิดบัญชีหนึ่งท่านต่อหนึ่งบัญชีเท่านั้น ธนาคารมีเงื่อนไขเรียกเก็บค่าธรรมเนียมกรณีเบิกถอนเกินกว่าสองครั้งต่อเดือนตามปฏิทินเพราะนั้นบัญชีเงินเนี้ยจึงไม่เหมาะกับการเบิกถอนนะครับเพราะนั้นมันเป็นบัญชีที่เอาไว้ออมโดยคิดค่าธรรมเนียมการเบิกถอนตั้งแต่ครั้งที่สามเป็นต้นไปในอัตราครั้งละห้าสิบบาทโดยธนาคารจะหักค่าธรรมเนียมการเบิกถอนจากบัญชีในวันที่ทำการเบิกถอนหากยอดเงินฝากคงเหลือในบัญชีไม่เพียงพอสำหรับหักค่าธรรมเนียมจะไม่สามารถทำรายการการถอนเงินได้เช่นเงินในบัญชีเหลือ สองพัน บาทหากจะถอน สองพัน จะทำรายการถอนไม่ได้ทุกช่องทางนะเพราะว่า ลูกค้าไม่มี ไม่มีเงินเหลือในการหักค่าธรรมเนียมแล้วนั่นเองนะครับเพราะนั้นลูกค้าจะต้องถอนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทก็จะถูกหักค่าธรรมเนียมห้าสิบบาทในทันที การเบิกถอนหมายความหมายรวมถึงอะไรบ้างนะครับการเบิกถอนหมายถึงการถอนเงินหรือการโอนเงินผ่านช่องทางต่างๆของธนาคารการหักบัญชีเพื่อชำระหนี้สินใดๆที่ลูกค้ามีอยู่กับธนาคาร การหักบัญชีเพื่อชำระค่าสาธารณูปโภคนะครับการหักบัญชีเพื่อชำระค่าเช่าตู้นิรภัยต่างๆทั้งนี้การหักบัญชีเพื่อชำระค่าธรรมเนียมอื่นๆของธนาคารซึ่งไม่ระบุไว้ในความหมายของการเบิกถอนดังกล่าวจะไม่ถือว่าเป็นการเบิกถอนเพราะนั้นดูดีๆนะครับมันไม่ใช่ว่าเบิกถอนคือเราไปถอนเงินอย่างเดียวนะการโอนเงินก็โอนเงินไปหักนู่นหักนี่เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการเบิกถอนเหมือนกันเพราะนั้นดูดีๆ เงื่อนไขการฝากการถอนการโอนและสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับสามารถฝากถอนโอนได้ตลอดเวลาไม่จำกัดจำนวนครั้งได้ทุกช่องทางของธนาคารนะครับทางสาขาหรือ scb EasyNet นะครับ ทำการเบิกถอนฟรีสองครั้งต่อเดือนครั้งที่สามคิดค่าธรรมเนียมห้าสิบบาทต่อครั้งแล้วก็ไม่มีการกำหนดการดำรงเงินฝากขั้นต่ำในบัญชีนะครับ เงื่อนไขการหักภาษีและการยกเว้นภาษีนะครับเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนั่นเองนะถ้า คุณถ้า ดอกเบี้ยคุณเกิน สองหมื่น บาทก็เสีย ภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตามหลักเกณฑ์ อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการฝากไม่มีเงื่อนไขการรักษาบัญชีค่าคิดค่าธรรมเนียมห้าสิบบาทต่อเดือนเมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวติดต่อกันสิบสองเดือนหรือมียอดคงเหลือน้อยกว่าหรือเท่ากับ สองพัน บาทก็จะคิดค่ารักษาบัญชีนะเพราะนั้นดูดีๆการต่ออายุบัญชีเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากบัญชีนี้เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เผื่อเรียก ไม่มีเผื่อเรียกไม่มีกำหนดระยะเวลาการฝาก ช่องทางในการติดต่อข้อมูลต่างๆนะครับก็สามารถโทรได้เลย ศูนย์ สอง เจ็ด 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 นะจำง่ายๆเลยคือ ศูนย์ สอง แล้วก็เจ็ด เจ็ด ตัวที่หรือที่สาขาของธนาคาร ไทยพาณิชย์ทุกแห่งได้เลยนะครับ ข้อระวังนะอันนี้พูดไปแล้วนะไม่ย้ำแล้วกันนะครับ ร้องเรียนก็เบอร์โทรเดิมนะ scb Call Center นะครับหรือ ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินสคงหนึ่งสองหนึ่งสามก็สามารถร้องเรียนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีมีการเปลี่ยนแปลงค่าธรรมเนียมหรือเกี่ยวข้องกับบัญชีเงินฝากหรือทำให้ลูกค้าได้เสียผลประโยชน์นะครับธนาคารจะมีการบอกกล่าวล่วงหน้านะครับหรือแจ้งผ่านทางท่อง ผ่านทางช่องทางต่างๆอาทิเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี บี ดอท โอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือแปะป้ายนะครับที่ สาขาของธนาคารทุกแห่งนะครับเวลามีข้อมูลอะไรที่สำคัญนะครับก็สามารถที่จะไปดูได้นะเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดคุณเป็นสายด้านการออมเงินอยู่แล้วนะครับก็ลองศึกษาเรื่อง อัตราดอกเบี้ยอยู่ดูอยู่นะครับช่วงเนี้ย ช่วงต้นปีหกหกเนี่ยนะครับ ก็มีหลายธนาคารนะครับเริ่มแข่งขันกันเรื่องอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับเรื่องเพิ่มอัตราดอกเบี้ย เพิ่มอัตราดอกเบี้ยทั้งในรูปแบบของอัตราดอกเบี้ยกู้บ้านนะครับ ด้วยแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเงินฝากด้วยก็จะมีการเพิ่มมากขึ้นนั่นเองแล้วก็ออกแคมเปญมาดึงดูดนะครับก็ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับ